คุณผู้ชมคะพูดถึงทรัพย์สินของวัดที่มีอยู่ทั่วประเทศกว่า 40,000 แห่ง อาจจะเกิดคำถามและมีความอยากรู้ของประชาชนทั่วไปนะคะว่าแต่ละวัดมีทรัพย์สินมากน้อยขนาดไหนแต่ก็ไม่ได้มีกฎหมายที่ระบุว่าแต่ละวัดจะต้องเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินขณะนี้คำถามอาจจะยิ่งดังมากขึ้นเรื่อยๆนะคะกรณีวัดพระธรรมกายที่เกี่ยวข้องกับการยักยอกเงินสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์ค่ะอาจจะเกิดคำถามว่าแล้วจะมีอะไรที่เข้ามาเปิดเผยทรัพย์สินของแต่ละวัดได้โดยเฉพาะวัดพระธรรมกายติดตามรายงานจากคุณหทัยรัตน์พหลทัพค่ะ
ที่ดินกว่า 1,000 ไร่แปลงนี้อยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นกรรมสิทธิ์ของมูลนิธิวัดพระธรรมกาย
แล้วเวลาเขามา
ส่วนที่ดินอีกกว่า 100 ไร่แปลงนี้อยู่ในจังหวัดนครปฐม ชาวบ้านระบุว่าตัวแทนจากวัดพระธรรมกายได้กว้านซื้อไปเมื่อ 7 ปีที่แล้ว
เนี่ยมันเป็นของวัดธรรมกายอะตอนเนี้ย
ค่ะ เขาเข้ามาซื้อตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงคะ
ก็มาซื้อนานแล้วนะมัน ก่อนเป็นของตะเชื้อ
ค่ะ แล้วชาวบ้านที่ขายไปเนี่ยเขาเอาเขาไปอยู่ที่ไหนคะตอนนี้
ตอนนี้เขาไปอยู่กรุงเทพอยู่กับลูกกับหลานเขาหมดแล้ว
อืมแล้วพอเขาซื้อแล้วเขามีโครงการจะทำอะไรเราทราบไหมคะ
ไม่รู้
ยังมีที่ดินและทรัพย์สินจำนวนมากที่มูลนิธิวัดพระธรรมกายครอบครองแต่ไม่ได้แสดงบัญชีทรัพย์สินให้สาธารณะรับทราบ เมื่อปี 2542 มีผู้ประเมินทรัพย์สินของวัดพระธรรมกายว่ามีมูลค่าสูงถึง 70,000 ล้านบาท ทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในหลายวัดทั่วประเทศไม่เคยมีการแสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินเนื่องจากไม่มีกฎหมายกำหนด อดีตคณะกรรมการปฏิรูปแนวทางและมาตรการป้องกันพิทักษ์กิจการพุทธศาสนาสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.จึงเสนอร่างพระราชบัญญัติจัดการทรัพย์สินวัดและจัดการทรัพย์สินของพระเพื่อกำหนดหลักเกณฑ์และแนวทางปฏิบัติในการถือครองและบริหารจัดการทรัพย์สินของวัดที่มีอยู่กว่า 40,000 แห่งทั่วประเทศ
จากปัญหาที่ได้รับ ทราบมาหลายวัดทั้งประเทศนะฮะปัญหานี้มีทั้งประเทศเลยนะครับซึ่งมีวัดอยู่ประมาณ 40,000 วัดนะฮะก็มีปัญหาอยู่มากมายแล้วก็วัดธรรมกายก็เป็นวัดหนึ่งที่มีปัญหาแต่ว่าขนาดของปัญหา ก็จะใหญ่กว่าวัดอื่นหน่อยนะฮะเพราะเป็นวัดที่ใหญ่มากนะฮะแต่วัดอื่นก็มีปัญหาในลักษณะเดียวกันก็คือไม่มีการจัดทำ บัญชีทรัพย์สินอย่างถูกต้องนะฮะ แล้วก็ไม่สามารถตรวจสอบได้นะฮะ
อืม
ก็ทำให้ ก็โดยภาพรวมก็ไม่ใช่ว่าเป็นเพราะสาเหตุจากวัดธรรมกายอย่างเดียวแล้วจึงทำให้มาสนใจมองกันเรื่องนี้แต่มันมาจากเรื่องวัดทั้งประเทศนะฮะ
ภายในร่างกฎหมายกำหนดให้มีกลไกตรวจสอบและทำบัญชีตามหลักการทำบัญชี เพื่อให้วัดแต่ละแห่งที่เป็นสมบัติของสาธารณะมีความโปร่งใสและตรวจสอบได้ ขณะนี้คณะกรรมการปฏิรูปแนวทางและมาตรการป้องกันพิทักษ์กิจการพุทธศาสนาได้เสนอร่างกฎหมายต่อประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติแล้ว
นะก็คือจัดทำ บัญชีทรัพย์สินในลักษณะเดียวกันกับเหมือนกับมูลนิธินะฮะก็คือจะต้องมีการลงบัญชีรับจ่ายบัญชีทรัพย์สินตามมาตรฐานบัญชี แล้วก็ให้ ทาง ผู้ตรวจสอบบัญชีที่ได้รับอนุญาต มาตรวจสอบคล้ายๆของมูลนิธินะแล้วก็ส่งรายงานงบ บัญชีการเงินงบ บัญชีไปยังสำนัก พระพุทธศาสนา เพื่อที่เพิ่มเติมขึ้นก็คือเพื่อที่จะให้มีการเปิดเผยต่อสาธารณะ
ขณะที่พระสนิทวงศ์วุฒิวังโส รองผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายไม่ขอแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้ อย่างไรก็ตามมีความพยายามในการปฏิรูปวงการพระพุทธศาสนามาหลายครั้งแต่ไม่ประสบความสำเร็จ โดยเมื่อปี 2518 นายธนูแสวงศักดิ์นักวิชาการด้านศาสนาเคยเสนอให้มีกฎหมายให้วัดและเจ้าอาวาสแสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน แต่ก็มีกระแสต่อต้านทำให้จนถึงขณะนี้ไม่มีกฎหมายใดระบุให้วัดหรือสถานปฏิบัติธรรมต้องแสดงบัญชีทรัพย์สินให้สาธารณะรับทราบ หทัยรัตน์ พหลทัพ ThaiPBS รายงาน